สวัสดีจ้า มากินข้าวอีกแล้วค่ะ กะเพราหมูเด้งนะคะ ใส่ อะไรวะ เต้าหู้ ปลาทูทอดจ้า แกะแล้วค่ะ เมนูนี้อร่อยมากค่ะ ทำเอง คิดเอง
จอห์น ไม่ได้เจอกันมา ขอบคุณมาก จะได้ข้อพิสูจน์ว่าเขาเป็นทหารประจำครับ โอ้คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก มีหลักฐานให้เห็นเลยล่ะ อีกนานไปเครื่องบินจะพิสูจน์ทันที จอห์นผมไม่มีเกี่ยวเรื่องที่กองทัพทำ มันงี่เง่ามาก
อร่อยมาก
ควรลาผมรับไม่ได้
หมูเด้ง
ลดความประมาทผิดหรือถูกผมไม่รู้แต่ว่า ผมทำตามคำสั่งทำไมกลับถูกลงโทษแบบนั้นโจว่าไง ใช่ แต่คุณก็รู้อยู่ว่า
เต้าหู้ อ่อนผัดกะเพราค่ะ
ไม่ได้มีแค่ผมนี่ คุณมาที่นี่ทำไม นักบินทดสอบขโมยเครื่องบินไป มันติดตั้งเทคโนโลยีที่เราเองก็ยังกลัว ถ้าคุณเอาเครื่องมาคืนเราได้ ผมรับปากคุณจะได้เป็นอิสระ